กันนี่นะว่ามันหนาไหมเนี่ยเหล็กเนี่ยมันหนาขนาดไหนเนี่ยครับนะโอ้โหสองคนโหนเลยนะครับเดี๋ยวผมตัวนี้ก็แท่นดัดตัวนี้นะเป็นแท่นดัดตัวเดียวที่ผมนะได้จัดส่งไปให้กับ FC หลายๆท่านนะครับตัวเดียวกันแต่สามารถ อยู่กับเหล็กแข็งๆได้ไม่แตกนะครับถ้ามันไม่นะดูเลย ดูปึ๊บนี่ทั้งดัดทั้งดันนะ ฮะนี่ฮะแข็งมากนะครับแข็งมากแท่นโยเลยถ้าแท่นไม่แน่นไม่ได้นะครับแท่นไม่แน่นไม่ได้ต่อดำยาวๆนะครับเนี่ยต่อดำยาวๆ นะนี่ถึงจะไหวนะครับต่อดำยาวๆครับนี่แหละครับโอ้ยหนามาก เหนื่อยครับ เหนื่อยเลยละ นะครับเหล็กสตีมดำดัดได้ครับดัดได้
ครับสวัสดีครับผม คลิปเป็นทำได้นะครับ วันนี้อาจารย์อรัญ จะมาเกี่ยวกับพ่วงข้าง นี่คันนี้นะครับ คันใหญ่ เหล็กหนา เป็นเหล็กสตีมดำ โอ้ใหญ่มากครับ นะ นี่ครับดัดยากนะ หนาหนักนะครับนะตัวนี้ เป็นงาน ชิ้นโบแดงของ ช่างต่ำ หน้าโค้งด้วยไม่รู้ว่าเจ้าของจะเอาไปบรรทุกอะไรไม่รู้ละ ทำไมถึงสั่งแบบนี้ นะ ครับมีเพลารับรองอยู่ก็ใหญ่นะครับตัวนี้ก็เป็นแกน ล้อของ แดดนะครับนะปืนใหญ่นี่เพลาใหญ่ ใหญ่มากแล้วก็สปริงก็ต้องหนาด้วย เขาเอาไปบรรทุกไม้เมตร นะ บรรทุกไม้ครับเดี๋ยวเราไปดูการดัดกันครับว่าแบบไหน ครับเดี๋ยวเรามาดูดัดกันนี่นะว่ามันหนาไหมเนี่ยเหล็กเนี่ยมันหนาขนาดไหนเนี่ยครับนะ โอ้โหสองคนโหนเลย นะครับเดี๋ยวผม ตัวนี้ก็แท่นดัดตัวนี้นะเป็นแท่นดัดตัวเดียวที่ผมนะได้จัดส่งไปให้กับ FC หลายๆท่านนะครับตัวเดียวกัน แต่สามารถ อยู่กับเหล็กแข็งๆได้ ไม่แตกนะครับถ้ามันไม่ดีเราก็แต่งรูนะครับแต่งรูแต่งช่องให้มัน ให้อย่าให้มันคับนะครับแต่มันคับจะแตกแต่นี้แต่งแล้วช่างต่ำก็แต่งแล้วมันก็ใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดูการดัดกัน ดูสิว่า จะยังไง นะครับนี่ช่างตั้มก็หายจากมุมกล้องไปนานนะครับ นะตอนนี้ก็เก็บตัวเพราะว่างานมันเยอะ นะดูเลย ดูปึ๊บ นี่ทั้งดัดทั้งดันนะ ฮะนี่ฮะ แข็งมากนะครับแข็งมากแท่นโยเลยถ้าแท่นไม่แน่นไม่ได้นะครับแท่นไม่แน่นไม่ได้ยาว เราต้องต่อดำยาวๆนะครับ เนี่ยต่อดำยาวๆนะนี่ถึงจะไหวนะครับต่อดำยาวๆ ครับนี่แหละครับโอ้ยหนามาก
เหนื่อยเลยครับ
อ๋อเหนื่อยเลยละ นะ นี่ นะครับเหล็กสตีมดำดัดได้ครับดัดได้ นะครับจัดได้ทุกงาน นี่แหละครับต้องต่อยาวอย่างนี้เลยนะครับ ต่อยาวอย่างนี้เลย อึ๊บ แข็งมากครับ ดู แข็งมากครับ นี่นะครับดัดออกมาแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับนี่ นะ <coughs> กอไก่ เป็นกอไก่นะครับหนา เหล็กหนามาก นะครับดัดได้นะครับตัวนี้นะครับนี่ แผ่นของเราดัดได้ ครับเนี่ยครับดัดทั้งคันนะ ดัดได้ทั้งคันเลยนะครับนะไม่ว่างอเล็กงอใหญ่ เราดัดได้หมดเลยนะครับเนี่ยเขาใช้ทั้งคันเลยนะครับ ใช้เหล็กสตีมดำหนาประมาณ3 มิล 5 3 มิล 6แหละครับเนี่ย ทำได้เลย โอเค ช่างตั้มเขาก็จัดนะครับนี่ นะ ติดต่อได้เลยนะครับตามนี้นะ พีพีการช่าง รับผิดชอบด้วยการ ต่อเติมโดยช่างตั้ม ครับนี่ก็ได้ติดตั้งตะเกียบแล้วครับนี่ โอ้โหมี การตกนะครับนะ ศูนย์ก็สวยนะครับศูนย์6ขุน โอ้ยศูนย์ใหญ่มาก นะครับ ศูนย์ยตาครับปล่อยว่างเปล่า นี่เดี๋ยวเราทาสีก็สวยครับ นะ ต้องกลัวคันนี้ออกไปได้ดูทุกเป็นตัน
ครับก็ต้องขอขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรถนะครับที่ ให้นำเสนอคลิปนี้เป็นผลงานนะครับของคิดเป็นทำได้ ก็ต้องขอขอบคุณอีกทั้งผู้ร่วมงานนะครับผู้ร่วมจัดทำ ขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้อง ขอบคุณมากครับ